กล่องที่เราถอดประจำอะนะ มีเศษเหล็กไหม
มันบี้อย่างเงี้ย นี่ จริงๆมันจะต้องหมุนได้เหมือนเฟืองตัวนี้นี่
แต่ข้างหลังมันหมุนไม่ได้
เนี่ย มันติดเพลาเลยไหมเนี่ย
โอเค
มันไหม้ติด
ไม่ติด มันเลยทำให้
แต่เบรกเข้าเกียร์แล้วเหมือนจะดับอ่ะ
อ๋อเข้าเกียร์แล้วจะดับโอเค ไปค่ะวันนี้นะคะ ที่วันนั้นที่เราตัดครึ่งนะคะแล้วก็เปิดฝาไฮเพราะว่าไอ้เฟืองกับเพลา นะคะตัวนี้มันติดเนาะวันนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยวันนี้รอประกอบนะคะนี่คือรอยไหม้เนี่ย
ที่มันติดเนี่ย
เฟืองที่เฟืองติดจากอะไรนะคะเนี่ย
น้ำมันน้อย
น้ำมันอะไรคะ
น้ำมันไฮดรอลิก
โอเคน้อย
เนี่ย แตกเราไปอัดแล้วมันแตกแล้วคราวนี้มันกินนี่
ค่ะ
เพราะถ้าเราไปแก้มันก็จะมีปัญหามันก็ ลามมาเยอะเราก็ตัดสินใจเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าชัวร์กว่า
โอเค
ไม่ต้องไปทำปัญหาอะไรมันจุกจิก
จ้ะ
แต่ใช้ไปมันไม่แน่ตัวเนี้ยอาจจะแตกร้าวก็ได้เพราะมันไหม้แล้วมันเห็นไหมรอยดำ
โอเค
เนี่ยสีมันต้องนี้อันนี้มันดำนะ
จ้ะ
เนี่ยเฟืองตัวเนี้ย ที่แรกที่มันไหม้อะครับ เนี่ยมันจะหมุนไม่ได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย
จ้ะ
เนี่ย
อือฮึ
มันหาไหม้เพราะว่าน้ำมันมันเลี้ยงไม่พอ
จ้ะเราก็ต้องหมั่นดูน้ำมันด้วยเนาะ
ใช่แล้วเสร็จปุ๊บ มันก็จะติด เฟืองตัวเนี้ยกับเพลาไดหมู
จ้ะ
เฟืองตัวนี้
จ้ะ
นี่กับเพลาตัวนี้
จ้ะ
มันก็จะไปด้วยกันอย่างนี้ครับลักษณะเหมือนเราเข้าเกียร์ มันหมุนไม่ได้
แต่นี่หมุนได้ละ
เนี่ยมันก็จะไปอย่างเงี้ย
จ้ะ
พอไม่ติดปลดเกียร์แล้วมันก็ไม่อิสระจริงมันต้องอิสระอย่างนี้ ครับ คอยดูด้วยถ้าเกิดว่าเข้าเกียร์ตัวนี้ แล้วรถไม่เดินนะครับ นั่น
จ้ะ
ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรครับนึกถึงน้ำมันอย่างเดียว
น้ำมันโอเค